ฝันเห็นปลิง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ท่านจะมีความรู้สึกว่ายังไม่สามารถหาทางออกจากปัญหา นะครับ มีความอึดอัดใจหรือว่าอยากจะหลุดออกจากสภาวะความเบื่อหน่ายที่พบเจออยู่นะครับ แต่ยังไม่กล้าเสี่ยงที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร นั่นจะทำให้ท่านรู้สึกว่า ทางนี้ไม่ใช่ทางนู้นก็ไม่ใช่ทำให้เกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นนะครับ อีกทั้งยังรู้สึกว่าปัญหาที่พบเจอยังรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อและยุ่งยากที่จะแก้ไขนะครับ หากปัญหานะครับ ยังมีปัญหาในการทำงานท่านบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าท้อจนอยากจะลาออกนะครับทีนี้ขอขอให้อดทนไปก่อนนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราอดทนไปได้นะครับ เราอาจจะเจอมุมมองใหม่ๆ สิ่งที่ดีสำหรับท่านก็ได้นะครับ ในเรื่องของความรักก็ระมัดระวังนะครับ ความรักอาจจะมีความหวาดระแวง หรือไม่เชื่อใจในตัวคนรักเป็นสาเหตุทำให้เกิดการทะเลาะกันได้นะครับควรใช้สติให้มากในช่วงนี้อย่าใจร้อนจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะกระทบกระทั่งกันได้สูง ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ก็จะมีการเริ่มต้นโครงการบางอย่างนะครับ แล้วก็มีการวางแผนอนาคตให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อาจจะมีการติดต่องานกับคนรอบข้างนะครับ ในเรื่องของงานนะครับ รวมถึงนะครับ งานที่จะต้องเดินทางออกไปนอกสถานที่นอกออฟฟิศบ่อยๆนะครับ เช่นงานประชาสัมพันธ์ งานโฆษณาโดยรวมแล้วความก้าวหน้าของงานจะเป็นไปอย่างช้าๆนะครับ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะต้องลุยทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนจึงจะเห็นผลสำเร็จในอนาคต ความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างท่านกับคนรอบข้างในช่วงนี้นะครับ อาจจะมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีการมองหาหุ้นส่วนทางธุรกิจเพื่อความสำเร็จในอนาคต ไพ่ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความกระตือรือร้นต้องการที่ขยับขยายไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ท่านจะมีการวางแผนนะครับที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ดีขึ้นนะครับ เพื่ออนาคตจะได้ประสบความสำเร็จ ท่านเองก็จะมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้านะครับและอยากรู้สึกว่าอยากจะลงมือทำอะไรให้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องงานก็จะมีความคาดหวังถึงความก้าวหน้าการอยากเติบโตในสายงานที่ท่านทำอยู่หากทำธุรกิจนะครับก็ธุรกิจส่วนตัวนะครับท่านก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะขยับขยายกิจการหรือลงทุนเพิ่มนะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังความใจร้อนมากจนเกินไปไว้ด้วยนะครับควรจะใช้ความใจเย็นและอย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจนักนะครับเพราะว่ามีโอกาสผิดพลาดได้สูง ไพ่ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้ก็จะรู้สึกว่า เหตุการณ์ต่างๆยัง ไม่เป็นที่แน่นอนไม่เป็นที่เด่นชัดนะครับก็ช่วงนี้นะครับอาจจะมี ใครนะครับที่ได้แยกจากกับคนรักนะครับก็มีโอกาสที่จะมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงการที่ต้องเผชิญหน้าอะไรแบบกระทันหันที่ไม่ทันเตรียมตัวไม่ได้ทันตั้งใจมาก่อนก็เป็นไปได้ว่าท่านอาจจะพบเพื่อนเก่าหรือคนที่เคยห่างหายกันไปนะครับก็จะได้กลับมาเจอกันนะครับในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องงานนะหากในอดีตท่านทำงานมาอย่างหนักก็จะมีความก้าวหน้าและความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่หากท่านทำอะไรไม่ดีไว้นะครับก็ระวังจะถูก เปิดเผยความลับนะครับแล้วก็ต้องรับผลการกระทำของตัวท่านเองที่เป็นคนก่อขึ้นนะครับในเรื่องเงินก็อาจจะมีโชคเข้ามาอย่างปุ๊บปั๊บกระทันหันอย่างที่ท่านไม่ทันตั้งตัวนะครับการเงินก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นกว่าในอดีตนะครับท่านมีโอกาสที่จะ เบาใจลงได้บ้างในเรื่องของการเงินนะครับความรักนะครับก็หากใครยังโสดอยู่นะครับก็มีโอกาสพบรักแบบไม่คาดคิดมาก่อนนะครับหรือว่าเจอกันแป๊บๆก็ คลิกกันเลยนะครับในคนที่คบกันมานานก็อาจจะมีเรื่องให้ห่างเหินกันไปแล้วก็ได้กลับมาคบกันใหม่อีก ตัวเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขเก้าหมายเลขสาม หมายเลขแปด และหมายเลขยี่สิบ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสามหมายเลขแปด หมายเลขเก้า และหมายเลขยี่สิบ